สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องซีนะคะดูดวงหมอซีนะทุกคนก็ยินดีทุกคนนะคะต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องซีนะคะก็วันนี้เรามาเล่น Pick A Deck กันนะคะวันนี้เรามา topic ที่แบบโอ้โหใครเห็นก็ต้องคลิกเข้ามาดูแน่นอนนะคะเช่นพวกคุณทั้งหลายนะคะที่อยากจะเข้ามาดูเนาะก็วันนี้เรามา topic ที่ว่าใครอยากจะเป็นแฟนกับเราแทบตายอยู่แล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นมีลักษณะเป็นแบบไหนอะไรเนี่ยเขาอยากจะเป็นแฟนกับเรามากจนแทบแบบจะตายอยู่แล้วเนี่ยคือใครนะคะก็โอเคซีมี3กองให้เลือกนะคะก็มีกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าการอ่านของซีนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องซีด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ID ไลน์อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ Instagram อยู่ตรงนี้นะจ๊ะก็โอเคค่ะทุกคนก็หลับตาลงนะคะนึกถึงคำถามนะว่าใครกันนะกำลังอยากจะเป็นแฟนกับฉันแทบตายอยู่แล้วนะคะแล้วก็แบบลืมตาขึ้นมาเลือกกองที่ดึงดูดเราเพียงหนึ่งกองนะคะเอาที่แบบดึงดูดสายตาที่แบบหันไปมองกองไหนคือสมมติมอง1 2และ3เราต้องไปมองกองนั้นตลอดแบบละสายตาไม่ได้สมมติว่าเราชอบเรายังไม่ได้ตั้งจิตนะเราชอบกองนี้แต่พอเราหลับตาลงเรานึกถึงคำถามเราลืมตาขึ้นมาเราชอบกองนี้ก็ต้องเลือกกองนี้นะคะเลือกกองเดียวนะโอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะคะไปกันเลย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเลือกไพ่กองที่1นะคะก็จะเป็นกองนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะทุกคนว่าการอ่านของซีนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอเนาะโอเคค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับซีนะคะก็ ID ไลน์ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ Instagram ที่ไว้ติดตามข่าวสารต่างๆเพียการ์ดแบบมินิมินิก็ตรงนี้เลยนะคะ โอเค มาทุกคนกันเดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะว่าคนคนนั้นหรือเรานะคะอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ อาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้าง แป๊บนึงนะคะ โอเค เราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรกันบ้างเอ่ย เช่นเคยนะคะ5ใบนะ5ใบเช่นเคยค่ะ ลองหมุนอย่างนี้บ้างเพื่อแบบ มันจะสลับบ้างบางอันไม่เคยออกก็ออกมาอะไรประมาณนี้นะคะ topic วันนี้ก็คือใครอยากจะเป็นแฟนกับเราแทบตายอยู่แล้ว แทบตายหรือแทบบ้าตายนะซีลืมแล้วเนี่ย <laughs> 5ใบนะคะ ธนู ธนูนะคะ กันนะคะธนูกัน สิงห์นะคะ ธนูกันสิงห์ ธาตุน้ำทั้งหมดนะคะมีกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็กรกฎนะคะโอเคธนูธาตุไฟนะคะ กันธาตุดินสิงห์ธาตุไฟ น้ำ2ใบนี่นะคะก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีเลขดังต่อไปนี้นะมีเลข4เลข5เลข6เลข9และ24นะคะเราหรือไม่ก็เขานะคนคนนั้นนะคะ โอเคเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นเขาเป็นคนยังไง คนที่อยากจะเป็นแฟนกับเราแทบตายอยู่แล้วเนี่ยเขามีลักษณะเป็นแบบไหน นะคะ ลักษณะเป็นยังไงแบบไหนอะไรยังไง มาดูกันจ้า คนคนนั้นเขามีลักษณะเป็นอย่างไรคนที่แบบอยากจะอันนี้กับเราแทบบ้าตายอยู่แล้วอุ๊ยอยู่ดีก็รู้สึกอยากให้ออกมาได้เป็น2ไม้นะคะ2ไม้ แล้วก็ Knight of Wands นะคะก็คืออัศวินถือไม้ แล้วก็9ไม้ไม้แรงนะอาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้นะคะก็จะมีเมษสิงห์ธนู แล้วก็ Hermit นะคะราศีกันก็ได้นะคะ แล้วก็มองว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าเรานะคะมองว่าอาจจะอายุเยอะกว่าเราหรือถ้าเขาไม่ได้เยอะกว่าเรามากขนาดนั้นก็คืออาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ น่าจะตั้งแต่ 2-3 ปีจนถึง10 ปีเลยนะคะหรือมากกว่า10 ปีก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะมีพลังงานของคนต่างชาติด้วยนะคะต่างชาติไม่ว่าจะเป็นโซนเอเชียยุโรปหรือว่าอเมริกานะคะก็คือได้หมดเป็นคนตัวสูงผิวขาวนะคะตัวสูงผิวขาวไม่อ้วนนะคะหุ่นสมส่วนหรืออาจจะติดบางประมาณนี้นะคะในกรณีผู้ชายนะถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะเป็นผู้หญิงที่ มีกล้ามเนื้อแบบหุ่นแน่นๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ผิวขาวตัวสูงเนาะ อาจจะเจอกันทางสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะเป็น สื่อออนไลน์ก็ได้แอปหาคู่หรือว่า Facebook Instagram WhatsApp WeChat หรืออะไรต่างๆนะคะ คนที่อยู่ไกลกับเราคนนี้อาจจะแบบชอบส่องเราก็ได้ เขาจะเคยเจ็บเคยเสียใจมาก่อนเคยผิดหวังในความรักมาก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่มีกำแพงก็ได้เช่นกันนะคะ ไหนเขาดูเพิ่มเติมอีกซิ ไหนเขาดูเพิ่มเติมอีกซิ Devil เห็นไหมอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะถ้าไม่ใช่นิสัยฐานะทางด้านการเงินหรือว่าเชื้อชาติก็คืออาจจะแบบ มีความผูกพันกันมากๆหรืออาจจะมี soul connection มีพลังงานของ twin flame ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดในราศี มังกร สามไม้ใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหมพลังงานสามไม้ก็คืออาจจะเป็นคนไกลนะคะคนทางไกลหรือว่าอาจจะแบบคนประเทศไทยนี่แหละแต่อยู่คนละที่กันอะไรประมาณนี้หรืออาจจะเจอกันทางแอปออนไลน์ประมาณนี้นะคะ สองดาบคนคนนี้เป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรมีเซนส์มีสัญชาตญาณนะคะเป็นคนที่มีเซนส์มีสัญชาตญาณนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ นิสัยซีมองว่าเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของ18บวกค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แซ่บแซ่บสุดจี๊ดเลยแซ่บมาก18บวกไหนเห็นไหมไพ่ Devil ถ้าเป็น Devil ขึ้นมาคือคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะแบบอาจจะแบบชอบเซ็กหรือว่าอาจจะแบบชอบมีเซ็กก็ได้ถ้า แต่ไม่มั่วนะเพราะจากพลังงานไพ่อื่นๆก็คือไม่ได้มั่วแต่แบบบางคนอาจจะเป็นคนนิ่งๆก็ได้แต่แบบเวลามีเซ็กก็คือแบบดุดันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ โอเคมาดูกันนะคะว่า อาจจะมีตัวอักษรอะไรกันบ้างนะคะน้องหมีมาอีกแล้วมาดูกันนะคะว่าอะไรบ้างนะจ๊ะ เอาสัก กี่ใบดี เยอะเกินอะแม่ พี่ขอจกก่อน ไม่เห็นนะนี่คือแหงนหน้ามอง ตัว U นะคะเป็นอักษรในชื่อของเขาไม่ว่าตัวไหนก็ตามหรือว่าภาษาคนไทยแต่แบบชื่อภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยที่เป็นแบบในตัวอักษรภาษาอังกฤษก็ได้หรืออาจจะเป็นฝรั่งก็ได้นะคะ แล้วก็ได้เป็น พอสำเภานะคะ โอ้ติดกันมาเลย วอแหวนนะคะ แล้วก็บอใบไม้4ใบนะคะโอเคตัวอักษรชื่อก็จะมีประมาณนี้นะคะมีตัว U พอสำเภา วอแหวนบอใบไม้นะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่1นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะฝากติดตาม Instagram ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามซีไปเรื่อยๆนะคะก็วันนี้เสียตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่2เป็นสำรับนี้นะคะกองที่2นะแล้วก็วันนี้เรามา topic ที่ว่าใครอยากเป็นแฟนกับเราแทบตายอยู่แล้วแทบบ้าตายอยู่แล้วประมาณนี้จำไม่ได้นะคะว่าเป็นแทบบ้าตายหรือแทบตายอยู่แล้วนะคะก็แล้วอย่าลืมนะคะว่าการอ่านของซีนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ID LINE อยู่ตรงนี้นะคะแอดไลน์มาสอบถามตัวคิวดูดวงซีได้เลยนะคะแล้วก็ Instagram อยู่ตรงนี้นะคะทักไลน์ตอบไวกว่านะคะ เดี๋ยวนะซีขอปรับมุมกล้องนิดนึงเอ๊ะเมื่อกี้เป็นแบบจับเดียวเองอะ เอาใหม่ ได้หรือยัง น่าจะได้แล้วแหละ มองไม่เห็น <laughs> โอเคนะคะทุกคนแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะทุกคนนะ มาเรามาดูกันเลยนะคะว่าใครกำลังอยากจะเป็นแฟนเราแทบตายและใครอยากเป็นแฟนกับเราแทบบ้าตายอยู่แล้วนะคะมาเช็คอันนี้กันก่อนนะคะลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขานะคะอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้างของเราหรือไม่ก็เขาคนนั้นนะคะอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันเลย5ใบเช่นเคยนะคะ5ใบเช่นเคย สิงห์นะคะ กองที่2ราศีสิงห์ ซีรู้สึกรำคาญขาตั้งไงไม่รู้ว่าตอนเนี้ย <laughs> ราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีสิงห์ราศีธนูนะคะ ราศีสิงห์ราศีธนู ราศีธาตุดินนะคะก็จะมีพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็ธาตุลมนะคะเมษสิงห์เอ้ยไม่ใช่สิเมถุนตุลกุมนะคะขออภัย แล้วก็ริบ้านะคะราศีตุล โอเคลีโอสิงห์นะคะธนู เอ้ย ลีโอสิงห์ธาตุไฟ ธนูธาตุไฟนะคะแล้วก็ดินลมลมนะคะโอเคตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะก็จะมีเลขต่อไปนี้นะมีเลข5เลข7เลข9 25และ26นะคะ โอเค มาเราไปดูกันเลยนะคะว่าคนคนนั้นเขามีลักษณะ ภาษาอะไรลักษณะเป็นอย่างไรหรืออะไรยังไงบ้างนิสัยแบบไหนเป็นใครกันนะเราพอจะเดาได้ไหมว่าเป็นใคร เราจะพอจะเดาได้หรือเปล่าว่าเป็นใครนะคะมาดูกัน ซีปวดรู้อ่ะ มาดูสิ คนกองที่2 10ดาบ ดูให้ดู10ดาบนะคะ10ดาบ9เหรียญ10ดาบ9เหรียญ The Sun แล้วก็5เหรียญนะคะอันนี้อาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บเคยเสียใจมาก่อนเคยผิดหวังในความรักมาก่อนก็ได้นะคะหรือว่าคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆของเราที่จบกันไปแล้วหรือว่าห่างหายกันไปอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มองว่าเป็นคนที่9เหรียญขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองนะคะไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายก็จะเป็นคนที่แบบหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะหน้าตาดีมีเสน่ห์หรือคนบางคนอาจจะไม่ได้หน้าตาดีขนาดนั้นแต่ก็คือจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เวลายิ้มแล้วมีเสน่ห์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ดูแลตัวเองหรือว่าอาจจะเป็นคนสำอางก็ได้อาจจะเป็นคนรักความสะอาดอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะใช้เงินเก่งนะคะอายุนี่ไม่ว่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ไม่มีบอกชัดเจนนะคะว่าเขาจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าแต่คนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสดใสร่าเริงนะโดยพื้นฐานก็คือจะเป็นคนที่สดใสร่าเริง สดใสร่าเริงนะคะแล้วก็แบบ เป็นคนเก่งนะคะเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ แต่เขาอาจจะแบบในเรื่องของความรักเขาอาจจะเป็นสายนกตัวเต็งก็ได้ <laughs> หรือว่าเขาอาจจะแบบเวลารักใครแล้วชอบผิดหวังก็ได้ทั้ง10ดาบ5เหรียญขึ้นมา แล้วก็ ไว้นูเมนคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ ชอบพระจันทร์จากความรู้สึกของซีรู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบพระจันทร์ชอบดวงจันทร์ชอบถ่ายท้องฟ้าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะพระจันทร์ท้องฟ้าดาวอะไรประมาณนี้ก็ได้ Seven of Swords บางทีคนคนนี้เขาอาจจะส่องเรามานานแล้วก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เราคุยอยู่ก็ได้นะคะเจ็ดดาบขึ้นมาคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกของตัวเองบางทีชอบคนนี้นะแต่ก็คือไม่แสดงออกไม่บอกออกไปอะไรประมาณเนี้ย ห้าดาบ เป็นคนที่มีนิสัยที่แตกต่างกับเราก็ได้นะคะโอ้เสียงอาจจะคนที่มีนิสัยที่แตกต่างกับเราก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีความดื้อนะคะชอบเอาชนะก็ได้เหมือนกันนะคะ8ไม้ เป็นคนที่เวลาชอบใครชอบจริงนะคะค่อนข้างที่จะในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จริงจังนะคะ King of Wands อาจจะเป็นพลังงานคนอายุมากกว่าเราก็ได้นะคะธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนูอันนี้อาจจากหน้าไพ่เฉยนะคะก็คือคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนมีเสน่ห์ที่ซีบอกไปเขาเป็นคนมีเสน่ห์จริงๆนะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะตัวสูงทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็คือจะเป็นคนตัวสูงหุ่นก็คือ สมส่วนหรืออาจจะติดบางอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะผิวขาวขาวเหลืองประมาณนี้ นะคะโอเคประมาณนี้ในเรื่องของลักษณะของคนคนนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตัวอักษรชื่อของเขา4ใบอาจจะมีตัวอักษรอะไรบ้างในชื่อของเขาก็ได้ไม่ว่าจะชื่ออังกฤษชื่อไทยหรืออะไรก็ตามตัวหนังสือจะมีอะไรบ้างหรือเป็นภาษาไทยนะคะน้องหมีสีดำกลับมาอีกแล้ว comeback แล้วนะคะ ตัว Y นะคะตัว Y ตัว Y นะ และซีลืมบอกไปว่าเขาเป็นคนที่บ้าเรียนบ้างานมากๆด้วยนะคะโฟกัสเรื่องของการเงินการงานความมั่นคงต่างๆนะคะนอหนู ตัว B นะคะ แล้วก็งองูนะคะ โอเคอันนี้คือตัวอักษรของเขาที่มีในชื่อของเขานะคะ อาจจะมีดังต่อไปนี้ก็ได้นะจ๊ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ วันที่ซีพูดอาจจะพูดชอบนิดนึงนะคะเจ็บคอ กองที่2ก็ประมาณนี้นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามตอนคลิปดูดวงซีได้เลยนะคะแล้วก็ฝากติดตาม Instagram ด้วยนะคะมี pick a card มาให้เล่นกันก็ไปเล่นกันได้ร่วมสนุกกันได้นะจ๊ะก็โอเคสำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊าย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ กองที่3กองสุดท้ายแล้วนะคะก็จะเป็นสำรับนี้เลย เป็นสำรับนี้เลยนะคะกองสุดท้ายเนาะ โอเคซีรำคาญเล็บจังเลยอะมันถลอกแล้วอะ ถลอกแล้วซีรำคาญ โอเคค่ะก็การอ่านของซีนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะดูเพื่อความสนุกสนานดูความเทิงนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ โอเค มา เรามา topic ที่ว่า Pick a Deck ใครอยากเป็นแฟนกับเราแทบตายอยู่แล้ว หรือแทบบ้าตายอยู่แล้วนะคะจำไม่ได้ว่าซีพูดอะไรไปตอนต้นคลิปเนาะ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องซีด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ID ไลน์ใส่ไว้ให้ตรงในหน้าจอแล้วนะคะ ใส่ให้ทุกคลิปเลย ID ไลน์ @geminitarot เท่านั้นนะ อุ้ยเล็บฉีกแล้วทุกคน ยังไม่ได้ตัดเล็บเลยอะ ดูดิฉีกแล้วว่า เห็นไหมอะ โอ้ยแม่รำคาญ โอเคค่ะมาเรามาเช็ค กันนะคะ ว่าคนคนนั้นของเราหรืออาจจะเป็นตัวเรานะคะ ไม่ใช่ของเรา คนไหนก็ได้ที่อยากเป็นแฟนกับเราเนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะเช็คลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขากันก่อนนะคะ มาดูกันนะ มาดูกันนะ มาดูกันจ้า เอย แป๊บหนึ่งนะคะ มา5ใบอุ้ย ออกมาทีเดียว3ใบเลยใจเย็นเด้อ 4 5ค่อยเรียงแล้วกัน ราศีเมษนะคะธาตุไฟราศีเมษธาตุไฟนะคะ ธาตุน้ำทั้งหมดมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะมังกรนะคะธาตุดิน มังกรธาตุดินนะ ธาตุดินทั้งหมดนะคะก็มีเมษสิงห์ธนู เอ้ยไม่ใช่สิธาตุดินทั้งหมด อะไรนะพฤษภกันมังกรขออภัยค่ะทุกคนวันนี้สิติดขัดนิดนึง แล้วก็พฤษภนะคะ โอเคพฤษภธาตุดินเนาะก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีเลขต่อไปนี้นะมีเลข1เลข2เลข10 24และ26นะคะ มาดูกันนะคะว่าใครอยากจะเป็นแฟนกับเราแทบตายอยู่แล้วมาดูกันนะคะไพ่สำรับนี้นะไม่ได้ใช้นานมากหรือเปล่า มาดูกันนะคะ ที่สังเกตนะว่าไพ่ถ้าเป็นแบบของแบบยี่ห้อที่มันเป็นเนี้ย เป็นผลิตจากนี้คือไพ่จะลื่นแต่ขนาดก็จะไม่ใหญ่มาก จะลื่นนะคะ ถ้าให้สังเกตก็คือดู ความอันนี้เข้ากันแต่วันนี้จะบานกว่านะคะก็คืออันนี้จะดูแคบแล้วก็อาจจะสับถนัดมือกว่าไม่ว่าจะสับท่านี้นะคะหรือว่าจะสับท่านี้ก็คือจะถนัดเหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่แม่หมอแต่ละคนนะคะว่าถนัดแบบไหน ก็ แล้วแต่นะคะว่าจะถนัดสับแบบไหน C ไม่ได้แล้วหนึ่งท่านี้ไม่ได้ใช้นานนะไม่ได้สับท่านี้นานท่านี้เหมือนเดิมนะคะ โอเค มาดูกันนะคะว่า คนนั้นคือลักษณะเป็นอย่างไรได้เป็นอะไรโอ้ Nine of Coin นะคะหรือว่า Nine of Pentacle นะคะ Nine of Pentacle นะ แล้วก็ The Tower นะคะ แล้วก็ Page of Wands นะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย Four of Wands นะคะ โอ้ คนคนนี้นะคะ กรณีที่หนึ่ง ไม่มีกรณีดีกว่า อ่านแบบลักษณะเลยดีกว่าเพราะว่าไม่รู้จะแยกกรณียังไงเอาแบบอ่านเลยแล้วกันนะคะว่าคนนี้เขามีลักษณะเป็นอย่างไร คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเราก็ได้หรืออาจจะอายุน้อยกว่าเราก็ได้นะคะ 2-3 ปีมากกว่าก็ไม่เกิน 2-3 ปีประมาณนี้ก็ได้ คนคนนี้เป็นคนที่ดูแลตัวเองค่อนข้างที่จะเจ้าสำอางนะคะดูแลตัวเองสายเปย์ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รักตัวเองมากๆนะคะเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงนะเป็นคนที่โกรธคนโกรธง่ายมากโกรธง่ายแต่เขาก็จะหายไวนะคะโกรธง่ายหายไวนะเป็นคนโกรธง่ายหายไว แล้วก็ซีมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ ทำอะไรแบบรวดเร็วอะเป็นคนที่ไม่อึดอัดไม่ยืดยาดจะเป็นคนที่แบบทำปุบปับปุบปับแบบทำแบบรวดเร็วอะไรประมาณนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี passion ในการเรียนการงานมากๆนะคะเป็นคนที่บ้าเงินบ้างานไม่ใช่บ้าเงินสิบ้างานบ้าเรียนมากๆเป็นคนที่แบบอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตนะคะเป็นคนที่มี passion ซึ่งซีชอบนะคนที่มี passion นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เวลามีความรักเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่สักเท่าไหร่แต่คือเขาแบบจะถ้าเขามีเวลาเมื่อไหร่เขาก็จะคิดถึงคนคนนั้นทันทีแล้วเขาก็จะเป็นคนที่ ถ้าสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วคือเขาจะเป็นคนที่แบบดูแลครอบครัวมากๆในกรณีที่เป็นผู้ชายก็คือจะดูแลครอบครัวมากๆนะคะ จะเป็นคนที่ดูแลครอบครัว support ครอบครัวนะคะ แล้วก็ซีมองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่กำลังโสดอยู่ณขณะนี้ก็ได้นะคะคนนี้อาจจะเป็นคนคุยของเราก็ได้นะคะ เขาอาจจะอยากจะชินกับเราแล้วนะจ๊ะอยากจะมีแฟนกับเราแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะเขาอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจเคยผิดหวังในความรักมาก่อนจนทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องรักตัวเองละเขาจะปล่อยให้ตัวเองเสียใจแบบนี้ไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้อารมณ์เขาจะเป็นแบบฉันต้องรักตัวเอง ต้องเป็นคนที่รักฉันต้องรักตัวเองให้ได้8ดาบนะคะเห็นไหมเขาเคยผิดหวังในความรักมาก่อนเคยเสียใจมาก่อนเขาเคยอึดอัดใจเคยแบบผ่านความรักที่แบบมันเลวร้ายมาก่อนแล้วตอนนี้เขาผ่านมันมาได้แล้วทำให้เขาแบบรักตัวเองมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ด้วยตัวเองมานานก็ได้นะคะ Queen of Cup อายุมากกว่าเราก็ได้นะคะแล้วก็ เป็นคนที่แบบผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะเป็นผู้หญิงที่จิตใจดีอ่อนโยนน่ารักนะคะมีความเป็นแม่ แต่คนนี้หรือว่าผู้ชายผู้หญิงก็คือจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนะคะคือจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากอะ หนึ่งไม้ก็คือ Eight of Wands ก็คือจะเป็นคนที่มี passion ในการเรียนการงานนะคะ2เหรียญเป็นคนไม่โรแมนติกนะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็คือจะเป็นผู้ชายที่ไม่โรแมนติกเลยแต่การกระทำก็จะแบบสม่ำเสมอสมมติว่าเคยคุยกับแฟนตอนเช้าทุกวันก็จะคุยตอนเช้าทุกวันอะไรเงี้ยสม่ำเสมอนะคะแต่อาจจะแบบ ไม่ค่อยถูกใจผู้หญิงเท่าไหร่ <laughs> พอนิ่งเกินไม่โรแมนติกไม่ค่อยหวานอะไรเงี้ย Strength นะคะอาจจะเกิดในราศีสิงห์ก็ได้ผู้หญิงก็คือจะเป็นผู้หญิงที่แข็งนอกอ่อนในนะคะ ห้าวๆก็ได้ถ้าเป็นผู้ชายก็คือจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะให้เกียรติผู้หญิงเคารพผู้หญิงให้เกียรติอะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะเป็นสุภาพบุรุษนะคะประมาณนั้น มาดูกันนะคะ ว่าตัวอักษร4ใบนะคะมีอะไรบ้างเล็บสีเดี๋ยวซีจะอัดคลิปเสร็จซีต้องไปตัดเล็บแล้ว4ใบนะคะอุ้ยออกมา2ใบเลยต่อเต่านะคะตัวอักษรนี้อาจจะเป็นในชื่อของเขาก็ได้ภาษาอังกฤษภาษาไทยก็คือต้องมีตัวต่อเต่านะคะทับศัพท์ถ้าเป็นฝรั่งถ้าทับศัพท์ก็ต้องมีต่อเต่าก็ได้ ตัว D นะคะตัว D ตัว L นะคะตัว L แล้วก็อุ้ยออกมา2ตัวเลยอะเอา2อันเลยอะก็ออกมาเอา2อันแล้วกันนะคะปอปลาผอพึ่ง โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองนี้นะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามตรงที่ดูดวงซีได้เลยนะคะ ID ไลน์อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็อินสตาแกรมไว้เล่นพีอาการพีเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเล่นกันได้นะคะก็ฝากด้วยนะก็วันนี้เสียตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊าย